สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวทง ทงไฮ่ทงนา ทางจังหวัดอุทัยธานีเนาะพี่น้องเนาะ มา บุญกฐินก็เลย ออกมาเก็บภาพบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นก กระย่างเต็มอยู่มองนี่เพิ่นบ่ได้ดำนาเพิ่นเอาไว้ถ่าเลี้ยงควายเพิ่นเลี้ยงควายเป็น ฝูงเป็นอะไรพี่น้องควายห้าสิบหกสิบตัวอันนี้ทงไฮ่ทงนา โอ้งามแห้งพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาแบบธรรมชาติธรรมชาติมาให้เบิ่ง ไปพี่น้องเดี๋ยวพา พี่น้องไปเบิ่ง หม่องเพิ่นเลี้ยงควายพี่น้อง เถียงนาลุงไผ่ ซึ่งเราก็นอน เลี้ยงควายอยู่หลายสิบปีแล้วพี่น้อง ตั้งแต่ควายบ่กี่โตเนาะ เลี้ยงมาเรื่อยๆออกลูกออกแม่แพร่พันธุ์มา จนได้ สี่สิบห้าสิบตัวพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งชีวิตเพื่อนพี่น้อง นี่ เลี้ยงไก่เลี้ยงกาเลี้ยงไก่ตีน้ำพี่น้องนี่ นี่ เจ้าของเถียงนาเพื่อนพี่น้องเจ้าของนาเพื่อน เพื่อนเป็นคนที่
นางตัวเขา
บ่สามารถเดินได้เลยพี่น้องเพื่อนเป็นคนพิการ
ฮะ
ประสบอุบัติเหตุจาก รถยนต์พี่น้อง แต่โดยที่ความขยันสู้ชีวิต บ่อยู่เป็นภาระให้ลูกให้เต้าก็ หาแนวเฮ็ดแนวสร้างไปบ่ได้ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เป็นทุนเป็นฮ้อนหรือว่าซอยลูกซอยเต้าไปบ่ให้เป็นภาระของลูกของเต้าพี่น้อง นี่อันนี้คือขาเพิ่นนะพี่น้องมอไซค์ คู่กายเวลาไปเลี้ยงควายก็ ขี่คันนี้ล่ะพี่น้องไป อันบ่มีตัวนี้ก็ไปไสบ่ได้รถพังก็ไปบ่ได้ มีควายจักตัวหรือตอนนี้
ห้าสิบกว่าตัว
ห้าสิบกว่าตัว เลี้ยงมาจากปีแล้ว
ห้าปี
ห้าปี
อืม
เริ่มแรกๆจักตัว
เมียเดียว
เริ่มแรกๆแม่เดียว
อืม
เนี่ยพี่น้องชีวิตเรา อ่ามาอยู่ทงอยู่ทาเลี้ยงควาย จักแม่ก็เหรอ แม่เดียว
เริ่มแรกแม่เดียว
แม่เดียว
อืม
เลี้ยงมา
ห้าปีแล้ว
ห้าปี มันก็ออกแม่แพร่พันธุ์ ซื้อมาเติมแหน่หยังแหน่บ่แต่ส่วนมากก็สิออกเองเนาะ
ซื้อมาใส่จากแม่ซื้อมาให้สองแม่สามแม่หั่นตัว
ซื้อมาใส่สามแม่ ที่เหลือมันก็ออกลูกเนาะมันก็ออก
ออกลูกก็เป็นเองลูกตัวลูก
ลูกต่อลูก ออกมาแต่ละรุ่นแต่ยังกลายไปเอละห้าปีตอนนี้เป็นจักตัวก็ ห้าสิบ
ห้าสิบ
ก็แสดงว่าได้ปีละสิบตัวเนาะ
อืม
ขยายมาปีละสิบตัวสิบตัวพี่น้อง เลี้ยงห้าปีได้ห้าสิบตัวก็คือเฉลี่ยแล้วก็ปีละสิบตัว
หาย หายลูกมันใส่ตัวได้งามก็เก็บไว้แม่เป็นแม่คุ้ย
อืม นี่แหละพี่น้อง ชีวิตคนสู้ชีวิตบ่ย่อท้อกับโชคชะตาพี่น้อง ต่อให้โชคชะตาสิกลั่นแกล้งปานใดก็ช่างคนเฮาหั้นขอให้รู้จักสู้เนาะพี่น้อง มันก็อยู่ได้สู้ได้ขอให้มีกำลังใจ นี่บ่ท้อบ่ถอยนี่พี่น้อง ผู้ใดกำลัง ท้อถอย เบิดกำลังใจก็เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ลุงไพบูลย์ขันปรึกษาซึ่งพื้นเพเก่าเพิ่นอยู่ทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องทางอำเภอกมลาไสยเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ย้ายบ้านมาอยู่ทาง อุทัยธานี นี่มาก็
สามสิบกว่าปีแล้วแต่ปล่อยบ่เกิด
สาม นี่ร้านหน่อยร้านหน่อยสุดนี่ ตั้งแต่ร้านหน่อยบ่ทันเกิดพี่น้องมาอยู่ทางอุทัยนี่ก็ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเนาะ
มาเนี่ย
อืมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดจำได้อยู่ย้ายบ้านมาเนาะ ก็มาตั้งรกรากอยู่พี่พี่น้อง อ่าก็เพราะว่าความ อ่าอยากจนความลำบากนั่นล่ะก็อยากมา อยู่หม่องมันกว้างมันขวางหากินง่ายก็พาน้องพานุ่งพาพ่อพาแม่ย้ายมาอยู่พี่พี่น้อง มามาก็มาสู่ชีวิตเนาะก็มาเกิดอุบัติเหตุพี่น้องเกิดอุบัติเหตุโดยความ ที่ว่าไปเหตุการณ์เหตุงานแหละพี่น้อง ไปเป็นลูกจ้างเขาเนาะรถพาขวมก็เลย เป็นแบบนี้พี่น้องแต่ว่าก็บ่ยอม ท้อบ่ยอมถอยบ่ บ่ยอมแพ้โชคชะตาพี่น้องก็พาลูกพาเต้าสร้าง ไปไสมาบ่ไสบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดแนวที่เจ้าของไปได้ ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งกล้วยเพิ่นว่าห้าสิบตัวเพิ่นเลี้ยงมาห้าปีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งเลยครับผม พาน้องปอยพา พาตาไปพาตาไปดูหน่อยไป นี่หลานหน่อยหลานเพิ่น หลานสาวผู้น้อย นี่ครับพี่น้อง โอ้ยแต่สะอ่อนพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ห้าสิบตัวบ่บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้อง ไปมันมันมันซนบ่ล่ะ
ไม่ชน
อ๋อมันบ่ซนบ่
แต่ไอโชคนี่
ไอ้โชคมัน
ไอโชคขึ้นหลังได้นะ
เออไอ้โชคมันรู้ไอ้โชคมันรู้ไอ้โชคมันรู้นะ หนูหนูไม่ใกล้ไงพี่เดี๋ยวมันมันถ้ามันตื่นไง
มัน
ดูพี่น้องโชคไพบูลย์ซื้อฟาร์มเพิ่น ปุ่นตัวบักใหญ่
นั่นไอ้
จ่าฝูง
นั่นไอโชค
เออเออเออไอ้โชคมาลงมา
ควายที่พ่อไผ่รักที่สุด
เลอพ่อไผ่รักที่สุดเลยเหรอลูก
ใช่
อุ้ยพ่อไผ่นี่เก่งจังเลย พ่อไผ่เก่งจังเลย
พี่ตั้นก็เคยเลี้ยงนะ
เออพี่ตั้มพี่ตั้มก็เคยขี่มันนี่ปู่ไอ้ตาเห็นอยู่
พี่ตั้นพาหนูขี่
อ๋อหนูก็ขี่ด้วยเหรอ
หนูก็ขี่
อู้ อู้ทำไมเก่งเนี่ย
พี่ฝนก็ขี่
เลิกครับเก่งจังเลย เนี่ยพี่น้องม้อยมันหน่อยพุ่นนะท่านยังอยู่โซนพุ่นเดี๋ยวพาพี่น้องยางเบิ่ง
อันนี้ อันนี้
อืมพาพี่น้องยางเบิ่งพุ่นนะ เลี้ยงมาตั้งห้าปี เริ่มต้นด้วยแม่แรกแม่เดียวพี่น้องหลังจากนั้นก็ซื้อมาใส่สองสามแม่
หนูก็มาช่วยเลี้ยงเหมือนกันนะ
ก็เลี้ยงออกลูก มาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น
ต่อไปหนูก็จะได้เลี้ยงใช่ไหม
จ้าจ้าหนูต้องเลี้ยงควายนะลูกนะ เออนะ มามาพี่มาพี่
มันไม่ชน
มาพี่มาพี่มาพี่ เนี่ยพี่น้องคอกเพิ่น
อยากกอดแต่มันไม่ให้กอดอ่ะ
อืมเดี๋ยวไปใกล้มัน นี่พี่น้องทางพี่กันมีพี่น้องโซนทางหนึ่ง นี่มองนี่เพิ่นเป็นหนองน้ำไปให้ถาให้ควายนอนเนาะ ยามหน้าแล้งบ่มีน้ำเพิ่นก็สิสูบจากสาหน่วยอีกหน่วยหนึ่งมาใส่พี่น้องเพื่อให้เวลาเราไปเลี้ยงควายแล้วก็ ก่อนที่ขึ้น นอนขึ้นคอกเขาคอกเนี่ยเพิ่นก็เอามานอนให้มัน อ่านอนน้ำเพื่อให้มันเย็นเนาะพี่น้องควายมันก็สิพี่สิใหญ่ดีนะพี่
ไม่ใช่นู้น
เอาเป็นสวนสัตว์ หลายแห้งพี่น้องโอ้
อาบอาบอยู่ตรงนู้นนะ
อืมนะ นี่ครับพี่น้อง
อาบน้ำอยู่ตรงนู้นนะ
อ๋อโหลโหลโอ้ไอ้มันมีสาหนึ่งทางผุนมันปะ
ใช่
ไป
ตรงนี้สระนอนตอนเช้าอันนี้นอนตอนคืน
อ๋อ อ๋อนี่นี่ให้เจ้าของที่นานี่แนะนำ
อันนู้นอาบน้ำ
อ๋ออันนี้อันนี้นอนกลางอันนี้นอนกลางคืนเหรอ
อันนี้นอนอันนี้ให้อาบตอนเช้า
อ๋อไอ้หมายถึงว่าสระนี้ให้ก่อนจะออกเลี้ยงให้นอนสระนี้ก่อนใช่ไหม
อันนู้นอาบตอนกลางคืน ใช่
แล้วหลังจากเลี้ยงมาก็ไปนอนสระนู่นค่อยเข้าคอกใช่ไหม
ใช่
ป้าป้ายางไว้เบิ่ง
อันนี้เอาไว้ให้ควายออกลูก
อ๋ออันนี้เวลาควายออกลูกเนี่ยมันมีแม่หนึ่งที่ออกลูกอยู่เนี่ยเขาแยกออกมาใช่ไหม
ใช่ ตัวไหนที่ออกลูกก็ไปตรงนี้
อืม โล
ตัวไหนที่ไม่ได้ออกนั่น
นี่มันออกสองตัวนี่
ตอนแรกมันออกหลายตัวอยู่
อืมอันนี้มันเพิ่งออกมาเนี่ยเพิ่งออกมา เนี่ยมื้อนี้มาบุญกฐินก็ได้กินน่องควายแหละพี่น้องมันออกสองแม่พอดี นี่ไป เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง
ตอน มันออกตั้งเยอะแต่ว่า
อืม
มันออกตั้งเยอะแล้วแต่ว่าตอนกลางคืนอ่ะ
อืม
เขาก็จะเอา ตอนเช้าตอนที่เขาเอาควายไปเลี้ยงอ่ะ
อืม
เขาก็เอาไปเลี้ยงทางนู้น
อืม เขาได้วะล่ะ
ไม่ได้
มีลวดปะมีไฟปะ
ไม่รู้ ไม่มี
อืมมันมีปะ
เพราะว่ามันไม่ได้เชื่อม
อืมอืมไป ย่างมาเบิ่งพี่น้อง
ให้ควายนอนอยู่ตรงนี้
อืม
มันจะมีสระอยู่ด้วย
มันหลวง อืม
เพราะว่าเวลาควายนอนอ่ะก็จะให้ควายมันนอนอยู่ตรงนี้
อืม เนื้อหลวง
เพราะยุงจะได้ไม่กัด
อ๋ออ๋อนี่มองมองควายนอนยามคืนแม่นบ่นี่
ใช่ตรงนี้
นี่พี่น้องมันเป็นเพิ่นเฮ็ดให้เป็นแบบเป็นหม่องควายนอนยามกลางคืน
นั่นน่ะ
บ่ได้เฮ็ดของมันเพิ่นเวลายุง
อันนี้ไม่มีลวด
เออมานี่นะไม่ต้องไม่ต้องรอดไปไม่ต้องรอดไปมานี่ เร็ว นี่อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็น อ่าหม่องให้ควายนอนพี่น้องยามกลางคืน ให้มันนอนตม ยุงจึงบ่กัดมัน
แต่ว่าอยู่นู้นไม่มี
เหรอ
ไม่ให้ อยู่นู่นมันไม่มีสระมันมีแค่ผ้า ผ้าทับไว้
อ๋อ มามามา ออกมาออกมา ออกมาเร็ว อ๋ออันนี้คือสระที่ไปเลี้ยงมาตอนเย็นแล้วมันจะมานอนลงสระนี้ก่อนใช่ไหมก่อนจะเข้าคอกใช่ไหมนี่แหละพี่น้องนี่ร้านหน่อยเพิ่นพาแนะนำว่าเวลาเพิ่นไปเลี้ยงควายแล้วเพิ่นก็สิไล่มานอนนี่ล่ะควายห้าสิบโตมานอนอยู่นี่ปุ๊บเพิ่นก็จังสิเข้าคอกเนาะพี่น้อง
พ่อไปจะไปเลี้ยงควายตรงนี้
ไป อ๋อไปไปเลี้ยงควายตั้งไกลเลยใช่ไหม ไปเดินไปดูสระหน่อยไป ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งสระน้ำที่ผมขุดให้เนาะ
ตรงนู้น
ขุดให้ไว้ถ้าไอ้
ที่เลี้ยงผัก
หดผักคนหญ้าพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง
จะตักน้ำจากตรงนี้
นี่ครับพี่น้อง สระน้ำที่ขุดไว้ให้เนาะเพื่อให้เพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าให้น้องให้นุ่งปลูกผักปลูกหญ้าเพื่อจะได้มีรายได้ โอ้น้ำก็บ่น้ำก็ใสแล้วนี่วะนี่สามารถปล่อยปลาได้เด้นี่ น้ำใสแล้ว จอกที่พี่น้องเห็นอยู่ในสระนี่ผมเอามาจากสวน จาก สมุทรสาครนะพี่น้องสวนมะพร้าวแต่ว่าเอามาอยู่นี่บ่ค่อยงามเท่าไหร่น้ำมันขุ่นแต่ว่ามันก็มาบำบัดน้ำน้ำนี่แดงเป็นขุ่นเลยพี่น้องเพราะว่ามันเป็นน้ำ น้ำหินปูนเนาะแต่ว่าตอนนี้เริ่ม เริ่มขาวเริ่มสะอาดแล้ว
แต่ว่าอยู่ตรง
จอกมันก็บ่งามคืออยู่ทางพุ่นเพราะว่า น้ำมัน น้ำมันขุ่นโอ้มีปลาตัวนั้นไป
แต่ว่าอยู่น้ำไม่เพียนน้ำจะใสกว่านี้
อืมน้ำจะใสอันนี้ก็ใสแล้วเนี่ย
แต่ว่าอยู่นู่นใสจริงเลยนะ
อืม เอาจอกมาบำบัดน้ำพี่น้องได้ผลดีน้ำใสสะอาดเลยพี่นะปกติน้ำสิขุ่นอีหลีเป็นเลี้ยงเออคือน้ำสนิมพี่น้องอันนี้น้ำ สะอาดแล้ว จอกเริ่มเต็มสระแล้วมันดูด ฝุ่นดูดยังได้ดีพี่น้องมาบัดน้ำได้ดีเลยโอ้สุดยอด นี่ครับพี่น้องผลผลิตจาก สระหน่วยนี่ละพี่น้องมันบ่ขุดสระนี่ก็ บ่มีแหล่งน้ำทำการเกษตรหรือเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนบ่ได้พี่น้องเพราะว่าแถวนี้มันแล้ง กัด น้ำธรรมชาติต้องจัดเก็บไว้เองพี่น้องบ่มีคลองไม่หยังหน้าแล้งก็สิบ่มีน้ำเนาะก็เลยต้องขุดสระ สระหน่วยนี้ก็ขุดไว้ หลายปีแล้วพี่น้องขุดไว้หลายปีแล้วสระหน่วยนี้แต่ตอนนั้นมันน้อยกว่านี้ เครื่องต่อเครื่องพี่น้องว่างว่างแรงนะก็เลยให้น้องเขารถแมคโครมาจุดเพิ่มขุดเพิ่มเพื่อให้มันได้ปริมาณมากขึ้นน้ำก็สิได้ม่มปีเฮาเฮ็ดการเกษตรยามแล้งก็ได้พี่น้อง ผลผลิตจากการขุดสระ อืม นี่พี่น้อง
พ่อพายทำ
แล้วลูก
พ่อ พ่อบอมทำเสียงา
อืม อืมอันนี้ก็ไถที่ปลูก อย่างน้อยนี่เนาะ ปลูกไว้ทุกอย่างเลยพี่น้องบ่ว่าสิอันใดขายได้ก็ปลูกผักไอ้ ดอกกระจอกกระเจียว นาได้ปลูกยังได้ก็ปลูกปลูก ถั่วปลูกแตงปลูกเบิดแต่ช่วงนี้ถั่วมัน ล่างแล้วพี่น้องถั่วมันไอ้แก่แล้วก็ รอที่ปลูกแนวใหม่ รอ ว่าหน้านี้สิปลูกยังเหมาะสมดีก็จะกระเทียดไปอันนี้เพิ่งไถไว้พี่น้องเปิดนาดินไว้แล้วก็สิเฮ็ด อ่ะ นี่แหละพี่น้องวิถีชีวิต ไป บางเที่ยหนูก็เลี้ยงควายซอยแม่ใหญ่ซอยพ่อซอยพ่อไผ่แม่นบ่อ๋อเวลามาน่ะก็มาเก็บผักนำแม่ว่อนแม่นบ่เออเก่งละคนคนเก่งหลานหลานน้อยอยู่กับยายไผ่
นั่งเล่นดูไก่ว่า
อืม อืม
มันมีอะไรกินมันหรือเปล่า
อืม
มันมีมันมีศพไก่น้อยตายสี่ศพ
เนอะ
ใช่หนูกับแอมก็เอาไปทิ้งแล้ว
อืม
แบบไม่มีหมาไม่มีแมวเลย
นี่ครับพี่น้อง
ตายไปหมดเลย
คนบ่อยู่ซื่อๆคนพิการปลูกเด้อพี่น้องนี่ที่ลุงไผ่เพิ่นปลูกเองสั่งพันธุ์มาจากทางอื่นแล้วก็มาปลูกนี่เพิ่นสิปลูกกอไผ่ให้เป็นอ่าเศรษฐกิจยั่งยืนแบบว่าปลูกแล้วมันหน่อมีหน่ออยู่ตลอดเพิ่นปลูกไว้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นทางเป็นหยังไว้เวลารถเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็สิเข้าได้พี่น้องเฮ็ดเป็นช่องประมาณจักสามเกือบสามเมตรอะพี่น้องรถแล่นได้สบายเพิ่นปลูกไว้เป็นอ่าพืชเศรษฐกิจถ้าเกิดว่ามันออกมาเป็นหน่อเป็นหยังก็สิได้เก็บขายนี่พืชผักสวนครัวพี่น้องผักอีตูไทยบักขอกบักเขียมีครบเบิดนี่คนเฮาเอาให้ขยันสักอย่างพี่น้องบ่มีขาก็เฮ็ดได้เห็นบ่นี่ปลาคาพี่น้องปลาคาเพิ่นปลาคาลุงไผ่เพิ่นเพิ่นเอามาปลูกอยู่ซื่อบ่เป็นให้น้องให้นุ่งมาตัดไปขายมาทีนี้ก็พอได้อ่าค่านั่นค่านี่พอได้ค่ายุกค่ายาค่าขนมขนมลูกหลานขอก็บ่มีแนวใส่มือให้ลูกให้หลานพี่น้อง
เฮ้ยโตแล้ว
นี่ขยันคักนี่ตำบักหมูบักกอบักฮวงพี่น้องต้นเอ็นหันนั่นเลยดูนะต้นนี้น้อยไหม
เห็นมะเขือไหม
มะเขือ
มะเขือหนูปลูกเอง
ไหนปลูกหนูปลูกเอง
หนูปลูกเอง
โอ้เก่งจังเลยปลูกมะเขือก็เป็นไปลูกไปปลูกมะเขือก็เป็นอุ้ยน้ำมันหยังนี่น้ำคือหลายเท่นี่ฮะน้ำไม่เหี่ยบ่นี่เพราะมันพอไผ่ลืมปิดอันน้ำตีนี่ฮะพอไผ่ลืมปิดน้ำละมั้งนี่น้ำล้นเลยนี่พูดนะต้องใส่ลืมละมั้งนี่เปิดน้ำใส่อันอ่างให้กล้วยแล้วก็ลืมละมั้งนี่มาพี่ลามาว่ายามไม่นี่ก็ได้มันบ่กัดเออบ่ส้นหรอกมั้ง
ไม่สั้นหรอก
มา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 
หนูตั้งใจ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศการมาทงมาถามมายามพี่ยามน้องไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าอ่าสิมีหยังมาให้พี่น้องเบิ่งก็ขอติดตามขอบคุณ
ควายที่อยู่ตรงนี้คือลูกน้องหนูนะ
พี่น้องผู้ติดตามและ อ่าเบิ่งโอ้ลุงน้องหนูติติดตามอ่าชีวิตของชาวไร่ชาวนาเฮามีหยังก็สิเก็บภาพบรรยากาศมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่าล่ะสำหรับคลิปนี้ขออำลาพระจากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ